นะคะเรามาพบกับคุณแม่สวัยค่ะ ที่มีอาการต้อกระจกนะคะ พอทานดีคอนแทคไปแล้วค่ะ ตาแจ่มขึ้นชัดขึ้นนะคะ เรามาฟังจากปากคุณแม่สวัยกันเลยค่ะ ค่ะ คุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะ
ทีแรกก็ตาเจ็บขยี้มัวไปหมดเลยว่ามองอะไรไม่ค่อยเห็นค่ะตาแฉะ
ค่ะ มีอาการตาแฉะนะคะ
ทีนี้ ค่ะ ทีนี้ไปหาหมอหมอก็ให้ยามาหยอดหยอดไม่หายค่ะ
ค่ะหยอดยามานานหรือยังคะคุณแม่
เป็นเดือนเลย เป็นเดือนแล้วนี้ไม่หายพอดีก็ มาทานยาตัวนี้ก็ค่อยชั่วสว่างขึ้นค่ะ
ค่ะ คุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไปตาแจ่มขึ้นใช่ไหมคะสว่างแล้วการมอง
แจ่มค่ะ แล้วพอดีว่าไปหาหมอเดือนที่แล้วหมอตรวจหมอก็บอกว่าเออไม่ต้องลอกแล้วไปทานอะไรมาก็บอกไม่ได้ทานก็บอกเขาแบบนี้ก็มาทานยาตัวนี้แหละที่ให้ลูกซื้อให้อ่ะ
ค่ะ คุณแม่นะคะ จากที่คุณหมอนัดผ่าแล้วนะคะ
จ้ะ
ก็ หลังจากทานดีคอนแทคไปนะคะ ไปพบหมออีกครั้งหนึ่งคุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องผ่านะคะ อาการดีขึ้นเกือบเป็นปกติเลยนะคะ
จ้ะ จ้ะตัดแว่นก็ไม่ต้องใส่ค่ะ
ค่ะ การมองเห็นการอ่านหนังสือก็ชัดเจนใช่ไหมคะคุณแม่
ชัดค่ะชัด
ค่ะนะคะ ผลลัพธ์จากการดีคอนแทคทานดีคอนแทคนะคะ ซึ่งเห็นผลลัพธ์ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ก็
จ้ะ
ผู้ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วอยากจะทานดีคอนแทคสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
จ้า
วันนี้นะคะอ้อจะมาพบกับพี่ท่านหนึ่งนะคะ ที่ทานดีคอนแทคแล้วอาการดีขึ้น เดี๋ยวเราไปพบกับ พี่ปาโมกกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปาโมกสวัสดีค่ะ ก็จากที่เคยทานดีคอนแทคไปนะคะ พี่ปาโมกได้ ทานดีคอนแทคไปเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้างคะก่อนทานนะคะพี่
ก็ เมื่อก่อนสายตามันพร่ามัว เวลาเรามองแสงแดด เราจะสู้แสงแดดไม่ได้เลย ครับพอมาทานดีคอนแทคไปแล้วนะเริ่มสายตาเริ่มดีขึ้นดีขึ้น ตอนนี้สู้แสงได้สบายมากครับ
ค่ะก็พี่ปาโมกนะคะได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปนะคะ อาการที่แพ้แสงนะคะแสบตาน้ำตาไหลด้วยไหมคะพี่
ใช่ ไม่ถึงขนาดจะไหลมากนะ
ค่ะนะคะ หลังจากทานดีคอนแทคไปแล้วก็มีอาการที่ดีขึ้นนะคะทำให้ตาสู้แสงได้ แล้วก็มาทำงานเนี่ยก็ไม่แพ้แสง
นี้รู้สึกว่าตาตัวเองฝ้ามัวมองไม่ชัด มีบางทีก็มีน้ำตาไหลออกมา พอมาได้กินดีคอนแทครู้สึกว่าตาแจ่ม น้ำตาไหลก็หายดีขึ้นมากค่ะ
ตาพร่ามัว มองอะไรเหมือนมันเป็นภาพซ้อนน่ะ ไปหาหมอไง หมอบอกว่าเป็นต้อเนื้อ คุณต้องลอก ถ้าไม่ลอกตาคุณจะมองไม่เห็น เพื่อนไงแนะนำไง บอกลองกินตัวนี้ดู ผลิตภัณฑ์ดีคอนแทค กินแล้วมันก็ดีขึ้น ไปหาหมอ หมอบอกไม่ต้องลอกแล้วตาคุณน่ะ รู้สึกว่าตาคุณจะดีแล้วนะ คราวนี้ฉันก็กินเรื่อยมา มันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ตาก็มองเห็น
มีอาการเป็นต้อเนื้อค่ะ แล้วคุณหมอก็ให้ผ่า แต่ป้าก็ไม่ผ่า ป้าก็เลยลองซื้อมาทานดู แล้วก็จากการมันก็ดีขึ้นมา สัก10 วันน่ะรู้สึกสายตามันก็จะดีขึ้น มันก็จะสว่างขึ้น ดีมากเลยค่ะดีคอนแทคเนี่ยดีมากเลยค่ะ มันก็ไม่แพงมันก็คุ้มราคา ลองทานดูมันก็ได้ผลนะคะ แล้วก็สายตาเราก็ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
ก็ผมเป็น เบาหวาน เสร็จแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกขึ้นตา แสบตาครับ แสบตาแล้วก็ตามันฝ้า มองอะไรไม่ค่อยชัดแล้วเสร็จแล้วก็ได้ไปซื้อตัวนี้มากินแล้วก็รู้สึกว่าตามันแจ่มใสดีดีคอนแทคเขาดี ลองซื้อดีคอนแทคเขาไปรับประทาน แล้วก็คุณจะรู้สึกสบายใจแล้วก็ตาจะแจ่มใสดีขึ้นมากครับผม
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา
สวัสดีค่ะ คุณอ้อดีคอนแทคนะคะในวันนี้ค่ะเราจะมาเบิกสินค้านะคะดีคอนแทคทุกท่านที่สั่งซื้อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าขั้นตอนการเบิกสินค้าของแท้นะคะ จากสำนักงานใหญ่ต้องเบิกยังไงบ้างนะคะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนำบิลที่เราเปิดบิลมาแล้วนะคะ วันนี้สั่งซื้อดีคอนแทค120 กล่องค่ะ เดี๋ยวเรายื่นบิลให้กับ store เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอน้องที่จะสแกนเช็คนะคะ แล้วก็ตรวจ สินค้า ค่ะ ทุกท่านนะคะที่สั่งซื้อสินค้าดีคอนแทคมากับคุณอ้อนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ จะได้ของแท้ 100% นะคะ ทุกกล่องนะคะ เราสแกน QR code มานะคะ ค่ะดีคอนแทคนะคะ ทุกท่านที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตาทานได้เลยค่ะ ตอนนี้กำลังสแกน QR code อยู่นะคะ ทุกกล่องจะมี QR code ที่ทางบริษัทออกให้นะคะ ตรวจเช็คได้ค่ะ ตอนนี้รับสินค้านะคะ 1 กล่องนะคะ 1 กล่องใหญ่เนี่ยจะมี 120 กล่องเล็กนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูกันนะคะว่า สินค้าของแท้นะคะ ดีคอนแทค ว้าว เราเปิดออกมาดูเลยนะคะ ทุกท่านที่สั่งมานะคะ มั่นใจได้ค่ะ จะได้รับของแท้แน่นอนนะคะ มี QR code นะคะ ตรงนี้ 2 จุดนะคะ แล้วก็จะมีอย.เลขอย.นะคะ ค่ะ สามารถที่จะตรวจเช็คได้ เรามีบาร์โค้ดที่เช็คได้นะคะ จากสำนักงานใหญ่ว่าเป็นของแท้นะคะ ทุกท่านที่สั่งซื้อกับคุณอ้อนะคะ จะได้ของแท้ 100% เลยนะคะ ค่ะ ถ้าทุกท่านที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตาเป็นต้อนะคะ สั่งซื้อดีคอนแทคกับคุณอ้อได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ